ตัวแม่ที่แปลว่าแข็งแกร่งแบบ strong women ที่ทุกคนก็ทำได้ Check in ตัวแม่ในความรู้สึกของพี่แนทคือคนแบบไหนคะ
ตัวแม่ในความรู้สึกของพี่ก็คือคนที่มั่นใจในตัวเอง แล้วก็คนที่รักตัวเองค่ะ ก็คือคนที่ know what you want and what you don't คนที่รู้ว่าตัวเองอะต้องการอะไร รู้ว่าขอบเขตความต้องการของตัวเองอะอยู่ที่ไหน แล้วก็กล้าที่จะยืนหยัดในสิ่งที่ตัวเองต้องการค่ะ
พี่แนทคิดว่าความแข็งแกร่งของผู้หญิงมักจะแสดงออกมาตอนไหนคะ
ก็คือตอนที่เรารักตัวเองที่สุดค่ะ คือคนที่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร ไม่ต้องการอะไร ทำอะไรได้ดี รู้จักชื่นชมตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเองค่ะ
แล้วถ้าอยากเป็น strong woman เป็นผู้หญิงแบบตัวแม่ ควรเริ่มต้นจากตรงไหนดีคะ
ง่ายๆเลยคือ หนึ่ง เรารู้ว่าเราอะต้องการอะไรหรือไม่ต้องการอะไรใช่ไหมที่เราพูดถึงในการรักตัวเองแล้วก็สร้างขอบเขตให้ตัวเองค่ะ เราสามารถทำได้โดยการเขียน checklist เลยค่ะ ว่าเราอยากทำอะไรและไม่อยากทำอะไร เมื่อเราเซตไว้แล้วค่ะ เราสามารถเริ่มปฏิบัติได้เลย ตั้งแต่ข้อแรกค่ะ routine ทำเป็นกิจวัตรประจำวันเนาะเซตเวลาตั้งเวลาตั้งเป้าหมายในการทำกิจกรรมนั้นๆนะคะ สุดท้ายก็คือสร้าง relationship สร้างความสัมพันธ์ในการทำกิจกรรมนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอ่อกิจกรรมที่ส่งเสริมทำให้ตัวเองรู้สึกดีต่อตัวเอง ทำอยู่บ่อยๆค่ะ แล้วก็ให้รางวัลตัวเองเสมอๆค่ะ
ท้ายนี้ค่ะ ขอสามคำเพื่อเป็นการฉลองให้กับวันสตรีสากลในวันนี้หน่อยค่ะ
ก็อยากจะบอกว่าคุณเยี่ยมมากอืม